ใต้เอ่อ ไอ้เจ้ามันมีคนเนาะ
เฮือนเสาหลายเสาใหญ่
ไอ้แม่ลาเลยไอ้ปี
โอ้งามหลายเด้อพี่น้องทุกคน ใครอยากมาเที่ยวแล้วติดต่อหาเด้อ
อ้าวลาวอ่ะ
พามาเบิ่งบ้านหลังเสาใหญ่
คือ เรา เรา
วิดีโอนะ
จากนั้นระหว่างเป็นต้น
ยาวเด้เงินนี่ ใหญ่ยาว จากนั้นไผบ่ฮู้เนาะ ว่าเพิ่นก็ให้มาเบิ่งได้มาถ่ายรูปมานี่ได้ เจ้าของเพิ่นก็ อืม ตั้งโซฟาเพิ่น มันใหญ่เหลือเกิน ครับก่อนเด้อบัดนี้เด้อได้มาเที่ยวมาชมละ
ลิ้นมาผีกันได้กูเห็นเลยเนาะ